นางร้ายดังหลงลูกหนักมาก สามีอ้อนอยากมีเพิ่มอีกคนแล้ว ไม่ปิดอู่ สามีอ้อนขอลูกสาว รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ขอต้อนรับคุณผู้ชมอัปเดตข่าวบันเทิง ยอมรับเลยว่าตั้งแต่มีน้องอาคินเป็นโซ่ทองคล้องใจชีวิตของนางร้ายสาวแอรินยุตทัศน์ก็ไม่เหมือนเดิม ซึ่งเรื่องนี้แอรินเผยผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าหลงมาก เห่อมาก ห่างเขาแป๊บเดียวก็คิดถึง ตอนนี้จะไม่ออกไปไหนถ้าไม่จำเป็น แต่ก่อนคือไม่กลับบ้านสามีบอกว่าให้ช่วยออกไปบ้าง ไปกินข้าวไปเจอเพื่อนบ้างไปทำอะไรบ้าง เมื่อก่อนไม่เช้าไม่กลับ ตอนนี้แค่อยู่ชั้นล่างชั้นบนก็คิดถึงแล้ว เด็กเล็กเขาจะมีกลิ่นเบบีที่เราจะรู้สึกโหยหา ส่วนสามีเบญจาเบญจรงคกุลก็เห่อไม่แพ้กันทุกวันนี้ไม่ถามเลยว่าแอร์เป็นยังไงบ้าง จะถามว่าลูกทำอะไรอยู่ วันนี้หายไปไหนไม่เห็นส่งรูปลูกมาให้ดูเลยมีอยู่แค่นี้ เรื่องลูกคนที่สองทั้งคู่เห็นตรงกันว่ามีแน่นอน อยากได้ลูกสาวเพิ่มอีกคน แม้ก่อนหน้านี้สามีจะไม่ได้อยากแต่งงานไม่ได้อยากมีอะไรเลย แต่ตอนนี้เขาเป็นคนขอตอนแรกเราคุยกันว่ามันเหนื่อยมากเบน คนเดียวก็โอเคนะ แต่เขาบอกว่าขอร้องเถอะอยากมีลูกสาวมาก ไปเจอลูกเพื่อนเดมี่ลูกลีเดียเขาน่ารัก เขาเห็นลูกเพื่อนๆแล้วเขาหลงลูกผู้หญิงอ้อนพ่อก็ต้องมีให้เขาแต่ขอพักอีกแป๊บหนึ่งขอร้องเหนื่อยมากเลย ระหว่างนี้ก็เริ่ม plan อนาคตให้กับลูกชายเรียบร้อย โดยเฉพาะเรื่องเรียนแอร์อยากให้เขาเข้าโรงเรียนแถวบ้าน แต่แถวบ้านคือโรงเรียนเก่าที่แอร์เคยเรียน อยากวางแผนไปถึงมหาวิทยาลัย อยากให้เขาเรียนสูงๆ เอาให้สุดเลย เราจะพยายามหาเงินมาสนับสนุนเต็มที่ ดั่งคำที่ว่ามีลูกเมื่อพร้อมเป็นแบบนี้เอง